สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะเจอเช่นเคยนะครับกับรายการ HoroScore รายการที่กูรูเขาไม่ทำกันนะครับ ไม่สนใจว่าฟอร์มเป็นยังไง
ครับ
ไม่สนใจว่าใครลงเป็นตัวจริง เราจะใช้ศาสตร์ของตัวเลขนะครับในการทำนายผลการแข่งขันนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้มีแขกรับเชิญอีกแล้วนะครับและแขกรับเชิญไม่เคยซ้ำหน้าเลย
เชิญวันนี้เลย ไม่ได้ตั้งตัว
คุณเป็นแฟนแมนซิตี้หรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับ
คุณมาทำไมครับเนี่ยมีลิเวอร์พูลอยู่แล้วสองคน
เป็นเพื่อนของอาจารย์หยินครับ
เออ แต่ว่าเขามีมีของดีครับมีของดี
เออ ทำไมครับวันนี้คุณมาทำอะไรบ้าง
วันนี้เราจะใช้ศาสตร์อะไรอ่ะไหนอธิบายนิดนึง
อันนี้จะเป็นศาสตร์อ่ะเป็นไพ่
มีมีเหมือนกันเหรอมีไพ่
อ่าไพ่เป็นไพ่ไทย
เฮ้ยโอ้โห
ปกติสมัย
ขออนุญาตจับได้ไหมครับ
อ่าได้ครับ ปกติสมัยเนี้ยเรามักจะเห็นแต่ไพ่พวกฝรั่งเนาะไทยเขาจะเป็นรูปแบบสวยๆให้แบบตีความแล้วก็อ่านออกมาเป็นดวง
พายิปซี
อ่าแต่ไพ่นี้ไพ่นี้ก็อิงจากหลักคล้ายๆกันนะครับก็อิงจากหลัก
อ๋อ
แต่เป็น
โหรเป็น
ชื่อ
คำกรอนนะครับวันนี้จะมา
ดวงดาว
ชื่อไพ่จตุโร
อ่านกรอน
ครับ
จตุโรมีคุณค่าช้านานนัก เพียงรู้จักว่าเป็นยันอนันต์ผล
อืม
ปรัชญาแฝงเป็นร้อยแบบสุดแยบยล
อืม
ปรับตัวตนเป็นไพ่ใช้ไทยดวง เฮ้ยโอ้ย
อืมละมุน
สุดยอด
ไทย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 ไพ่ไม่มีภาพ
ไทยไทย วันนี้เราจะใช้ใช้ไพ่
จากสำนักของอาจารย์พวกเราเองนะครับ
อ่า
อ่ะ
พูดชื่อเหรอ พูดชื่อเลยเหรอ
<laughs> พูดชื่อได้ไหม ไม่รู้
ไม่เป็นไร
ผม
ไม่เป็นไร
ก็เขาเรียกว่าสำนัก
ไม่เกี่ยว
ถือว่าโฆษณา
ถั่วงอก เดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากรู้ค่อย
เออ
inbox มากัน
ถ้าเราถ้าเราดูแม่นเนี่ยโฆษณาให้เขานะแต่ถ้า
เออ
ได้
เออ
ผิดหมดจบเลยนะอาจารย์เราเนี่ย
<laughs> ไม่จบไม่จบจบแค่เรา
โอเค วันนี้ กี่คู่สี่คู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านะครับ เดี๋ยวเรา เอาเข้าเลยแล้วกันไม่เสียเวลา เพราะว่า <laughs> อี พี ที่แล้ว ไอตัวนั้นพูดเยอะเหลือเกิน อาจารย์รันนะครับหมอรันหมอรัน
อาจารย์รันอาจารย์รันอาจารย์ดูละเอียดด้วยอาจารย์เล่นละเอียดเลย
โอ้ละเอียดเลย ละเอียดเลยอ่ะ โอเค มา คู่แรก คู่แรก เราเราเอาเป็นแบบว่า อันนี้ก็คือ ทำนายเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็ทำนายเหมือนกัน
ได้แต่ว่าคนละศาสตร์กัน
สี่คู่ก็คือสลับแล้วกัน คู่แรกฝั่งนี้ก่อน คู่สองฝั่งนี้ก่อนคู่สามฝั่งนี้
ได้ครับ
คู่สี่ฝั่งนู้น
ได้ครับ
โอเค คู่แรกวันนี้นะครับ วันเสาร์ ที่ เก้า มีนาคม
ใช่เก้าเดือนสาม
เป็น matchday ที่ ยี่สิบแปด นะครับ อ่า คู่แรกเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตัน เตะกันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย
ครับเวลาอังกฤษจะเป็นเที่ยงครึ่งนะครับ
อ่า เตะกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ บ้านของแมนยู
ทีมรักพวกเราทั้งนั้นเอเวอร์ตันแมนยู
ทีมรัก อืม อ่ะผมให้ให้ฟอร์มด้วยให้ฟอร์มก่อน ก็คือตอนนี้แมนยูเตะห้านัดหลัง ชนะสามแพ้สองอ่ะ แมตช์ล่าสุดก็คือแพ้แมนซีมา เนี่ย อุตส่าห์ชี้ ทายว่าแมนยูจะชนะไงอดใส่เสื้อแมนยูเลยเนี่ย
เออใช่
ตอนแมนยูนำเฮไหม
เฮ้โอ้ย
เฮ
ส่วนเอเวอร์ตัน <laughs> เสมอสามแพ้สองมาอย่างไกลเลยนะอุตส่าห์ได้แต้มคืน
สอบไม่ดีเลยหมดหมดพลังแล้ว
อ่ะ โอเค ใครก่อนนะ
ฝั่งนู้นก่อนครับฝั่งนู้นก่อน
ผมก่อนนะ
อ่ามา
อ่ะ
อ่ะ
วิธีการคือ
อ่ะไพ่ใบหนึ่งก็ทำนายทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่งเลย
อ่า
อ่าก็คือจะจับไพ่ขึ้นมาสองใบนะครับ
แล้วก็สรุปผลได้เลยว่า
ใบแรกก็จะเป็นเอาเจ้าบ้านก่อน
เนี่ยคุณอ่ะรองหน่อยอ่ะรองไพ่หน่อย
ใบสองก็จะเป็น ทีมเยือน
อ่า
นะฮะ อันนี้ใครเป็นเจ้าบ้านนะครับ
แมนยูฮะ
แมนยูครับ
เตะกันที่โอลด์แทฟฟอร์ด
โอลด์แทฟฟอร์ดนะ อ่ะ
เปิดเลย
วันนั้นของแมนยูจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันปัง
ปัง
โดนเข้าไปให้
ไหนยังไงยังไง
อ่ะก็ต้องอ่านกลอนอ่ะนะมันไทยๆอ่ะเราก็เปิด <laughs> รูปไปดูไม่ได้ได้เงินได้ทองได้ของโชคลาภจากผู้มีอำนาจในการสำคัญก็เป็นใบที่ถือว่า
ดูดี
ดีครับก็คือเป็นอ่ะเป็นการแข่งขัน
เฮ้ย
อาจ
ที่เขาจะได้รับอะไรกลับมา
อาจจะกลับมาชนะได้ใช่ไหมครับอ่า
คิดว่า อ่ะ ฟันว่ายังไม่ไม่มือเปล่าแล้วกันนัดนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ่ามีแต้มมีแต้ม
จากผู้มีอำนาจนี่คือ
เป็น
กรรมการนะกรรมการอาจจะแบบว่า
อ่า
เข้าข้างหรือเปล่า
เออเข้าข้างหรือเปล่า
อ่าอ่า
อ่า
เกมนี้เออน่า
อาจจะมี
ถือว่าเป็น
สนใจ
ความได้เปรียบจากกรรมการหรือบ้านตัวเองด้วยอ่ะก็ได้
อ่า
ใช่
แฟนบอล
ไซมอนฮูเปอร์แน่เดี๋ยวรอดูว่าจริงไหมไซมอนฮูเปอร์จะแบบให้ผลดีกับแมนยูไหม
อืม ครับแล้วก็จากไพ่ใบนี้เนี่ยมองว่าการเล่นของแมนยูในนัดนี้เนี่ยก็จะไม่ไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับมองว่าอุปสรรคอะไรมีน้อยแล้วก็หมายเลขไพ่เป็นเลขห้ากับเลขห้าเลขห้ามันก็เลขดาวพฤหัสเนาะดาวครูเป็นแบบ
คือเตะขำๆ อ๋อ
มีอ่า
ชิวๆแบบมีจินตนาการใช้ความคิด
อ่า
มีความวางแผนมาดีแล้วเอางี้
อ่
อ่าคิดมาดี
อ่า
า
นะครับอ่ะแล้วก็มาดูทางฝั่งเอเวอร์ตันกัน
เอเวอร์ตันครับ
ว่าเขาจะเป็นอย่างไร
ครับ
นี่กัน
ไปเลย
อือหืออ่านกลอนกลอนเขาบอกว่าโจรร้ายเข้าปล้นขนเงินมากมีแบ่งปันกันทีเต็มที่สมใจ
โอ้
ก็คือ
ก็ไม่มือเปล่านะเอเวอร์ตันมองว่า
มาปล้นแมนยูได้งี้เหรอ
อ่ามองว่าเขาอาจจะมีอ่ะมองมองจากกลอนก่อนแล้วกันว่าเขาเล่นยังไง
โจรร้ายเข้าปล้น
นะฮะโจรร้ายเข้าปล้นก็คืออ่ะเขาอาจจะเล่นแบบรับแน่นแล้วตี
สวนตีสวน
สวนแบบฉับฉวย
อ่า
อ่าก็คือไม่จำเป็นต้องครองบอลอะไรมาก
อ่าเจาะเจาะ
เกมลุกแบบเข้าปล้น
อ่า
อ่าเน้นรวดเร็ว
ใช่ นะฮะแล้วก็มองว่าเอเวอร์ตันเนี่ยน่าจะมีสกอร์
อ่
เยส
อ่า
ามีสกอร์
มี
เพราะ
ว่ะ
อ่า
ขนเงินมากมีแล้วแบ่งปันกันเป็นที่สมใจอ่า
จริงนี่เอเวอร์ตันเขาก็มีสกอร์มาเกือบทุกเกมนะแต่ไม่ชนะเลยนะ
อ่า มองว่ามีสกอร์
อ่ามี
อ่าโอ
แต่
สกอร์ครับ
เค
ว่าถ้าเทียบไพ่สองใบเนี่ย
อ่ะฟันได้เลยครับตีเป็นสกอร์มาก็ได้ฟันสกอร์ไปเลย
อืม
ให้เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับน่าจะเก็บชัยนัดนี้ไปได้แต่ว่าฝั่งเอเวอร์ตันก็ไม่น่าจะไม่ถึงกับแพ้แบบไม่มีประตูนะครับก็ฟันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะชนะ
อ่า
สองหนึ่ง แล้วกัน
สองหนึ่งโอเคมาจานวินมา
อ๋อ อ๋อฝั่งผมบ้างนะครับแมนยูเทนฮากเนี่ยโดยเลขประจำตัวเป็นเลขสามงั้นตัวเองเป็นคนที่สู้ตั้งใจสู้ยังไงก็สู้อยู่แล้วตอนนี้ต้องสู้ถ้าไม่สู้ก็อาจจะอาจจะปิวแล้วอ่ะคราวนี้พอมาชนกับวันเป็นสามสองก็ถือว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างจะดี
ครับ
ไม่ได้มีข้อเสียอะไรมากแต่พอชนกับเวลาได้สามหกอ่ะเลขอันนี้คือเลขมงคลเลยเขาเรียกว่าเลขมงคลเลย
อ่าสามหก
สามหกก็ในเบอร์โทรศัพท์ก็ใช้ได้ได้เงินได้ได้ลาภได้โชคร่ำรวยอ่ะคราวนี้พอมามองฝั่งชอนไดบ้างชอนไดเจอ
อืม
เจอเจ็ดตัวเองเป็นคนที่เครียดหรือว่าเป็นคนที่อาจจะรัดกุมแหละต้องเรียนรัดกุมแต่พอมาเจอวันที่เป็นเจ็ดสองพอชนกันปุ๊บกลายเป็นเลขเขาเรียกว่าพลัดพรากนิดนึง ก็คือจะมาแบบมาแบบทรงสู้ไม่ได้อาจจะต้องมาตั้งรับ
อืม
เหมือนอยากปล้นแต่ก็ปล้นไม่เข้า
ก็ก็อาจเป็นไปได้แต่
อืม
ยิงไม่เข้า
พอ พอสุดท้ายปุ๊บเอาดวงเอาวันของชอนไดมาชนกับเวลาปุ๊บเป็นเจ็ดหก กลายเป็นไม่ได้แล้วเป็นอะไรครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก อันนี้
คู่
อืม
ก็กลายเป็นว่า
ศัตรูคู่ศัตรู
ศัตรูเลยกลายเป็นว่ายังไงก็มองว่าฝั่งเอเวอร์ตันน่าจะไม่ไหวแต่ถามว่าอาจจะพอมีลูกได้ไหมก็ไม่แน่อันนี้ผมขอฟันเป็น สองศูนย์ ก่อนครับเป็นแมนยูชนะสองศูนย์
อืม
ไปเลย
โอเคอ่ะ
ทิศทางเดียวกัน
สองหนึ่งกับสองศูนย์นะครับไปเลยคู่ต่อไปครับ
อ่า
จริงๆเป็นคืนวันเสาร์เหมือนกันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเตะเตะเลยเที่ยงคืนไปแล้ว
เลยเที่ยงคืนมาตามประเทศไทยนะครับอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ด เตะกันที่เอมิเรตสเตเดียมของอาร์เซนอลนะครับ
อ่ะ
ฟอร์มอาร์เซนอลก็
ตาเอต้า
อ่ะก็คือ
ต้ากับโทมัส
ถ้าพรีเมียร์นี่คือโอ้โหยิงมายับเลย
ยับเลย
ชนะเวสต์แฮม หกศูนย์ เบอร์ลี่ ห้าศูนย์ ชนะนิวคาสเซิล สี่หนึ่ง ล่าสุดชนะเชฟยูอีก หกศูนย์ แต่ไปแพ้ในแชมเปี้ยนลีกมา อ่ะส่วนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ชนะวูฟมาหนึ่งเกมนอกนั้นก็คือแพ้สามแล้วก็เสมอกับเชลซี เบรนท์ฟอร์ดอันดับสิบห้าอาร์เซนอลอันดับสามไปจันวินไป
อ่าคราวนี้ฝั่งผมบ้างครับมองจากเอต้าก่อนเอต้าส่วนใหญ่เป็นเลขเลขสี่คือเป็นเลขของคนมีเหลี่ยมมีเหลี่ยมมีแผนการแต่พอมาชนกับวันเนี้ยวันและเวลาเป็นเลขสองมาตรงๆเลยเพราะฉะนั้นสี่สองก็เลยเป็น
ยังไง
คู่เหมือนเป็นคู่คู่มิตรก็คือเล่นแบบสบายๆบ้านตัวเอง เล่นแบบเหมือนกระชับมิตรได้เลยคราวนี้แต่พอมาฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโทมัสแฟรงค์แฟรงค์เนี่ยโทมัสแฟรงค์เนี่ย
แฟรงค์แฟรงค์ อืม
มาเป็นเลขสามมาเป็นคนก็คือต้องมามาเพื่อมาสู้มาอยู่บ้านเขาใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาชนเลขได้สามสองมันก็ถามว่าภาษีมันสู้ไม่ได้ ก็คิดว่านัดนี้อาร์เซนอลก็ยังยังยิงสกอร์สูงอยู่ดีเหมือนเดิม
อืม
สี่หนึ่ง ครับผมให้ สี่หนึ่ง เลยครับ
อ่า
แต่ว่าโทมัสฟรังค์เล็กไม่แย่ก็จะยิงได้อาจจะสักลูกหนึ่งนะครับเป็นฟอร์ด
โอเค
ก็คืออาร์เซนอลยังไม่หยุดฮอต
ไม่หยุดฮอตยังแรงอยู่
ปืนใหญ่รัวเป็นปืนกลเหมือนเดิมงั้น
แน่นอน
<laughs>
เดี๋ยวดูฝั่งผมดูซิมันจะเหมือนกัน
มา มา
ได้
ไหม
มาเชษว่าไงครับ
ของคุณไม่มีการคาดคะเนคุณต้องอ่านตามหน้าไพ่
คู่บอลไทยอะไรบ้างคุณยังไม่เตรียมกันเลย นี่สดหมดเลยเนี่ย มา อาร์เซนอลเจ้าบ้านนะครับ
อาร์เซนอลครับเจ้าบ้านไป
ใช่อาร์เซนอลเจ้าบ้าน
อ่าอาร์เซนอลเจ้าบ้าน
ปัง
โอ้โหไพ่ดีสาวสวยน่ารักคนรุมชมนักทักมามอง มาทักมามองแซ่ซ้องทุกที่
อืม
อ่าถ้าอ่านจากรูปเกมอาร์เซนอลนัดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างก็ นอกจาก ประสิทธิภาพแล้วมองว่าจุดที่เด่นคือความสวยงามของการต่อเกมการ
อ
โอ้โห
ต่อบอล
ลงลึกลง
ืม
อ่า
ลึกเลย
อ่าคนที่ดูเนี่ยก็จะรู้สึกเพลิดเพลินนะครับอ่ะจากกลอนรูปเกมก็น่าจะเป็นอย่างนี้ นะครับแต่ว่า เอ่อเลขไพ่สามแปดก็จะเป็นเลขเกี่ยวกับการที่มันต้อง active อ่า active ต้องต่อสู้ ก็มองว่ามันจะเป็นการ
ก็อยากยังอาจจะอยากได้สกอร์สูงอยู่
อ่าเป็นไปได้ก็
ก็ได้ใจเอาเอาเอาหนักเอาเต็ม
อ่ามองว่ามันจะเป็นนัดการต่อสู้ที่สวยงามของอาร์เซนอลแล้วกัน
อ่า
อืม
อ่างั้นงั้นฝั่งเบรนท์ฟอร์ดบ้างนะครับ
นะฮะ อ่าเบรนท์ฟอร์ด
คลาสสิกจริงๆนะครับไพ่นี้
เหมือนเจอมวยลีลา
อื
อาร์เซนอลเนี่ยมวยลีลา
ม
<laughs>
มาละ
เออ
ปัง
โอ้โหนี่ก็ ให้ดีเหมือนกันนะครับ
อ้าวงั้นต้องคุณต้องวิเคราะห์เลย
ร้านอาหารดีมีลูกค้าชุกกินแล้วมีสุขขายดิบขายดี
ใช่
ถ้าจะมองแบบกวนๆเอาลูกบอลไปกินเยอะ
เอาไปแจกแจก
เฮ้ย
กินจนอิ่ม
เลย แจกเลยอย่างนี้
อ่า
แต่เลขไม่แย่นี่เลขก็มาสี่สองอยู่
เลขไม่แย่ อ่าเลขไพ่ก็เป็นเลขสี่สองก็ยังเป็นคู่มิตรอยู่นะครับ
ที่ยังพอสู้ได้อย่างนี้
อืมก็มองว่าส่งบอลของเบรนท์ฟอร์ด ก็ผมว่าไม่น่าอุด อ่า
อ่าทีมเขาไม่อุดทีมเขาไม่อุดทีมเขาสู้
อาจจะมาเปิดเกมแรกกับอาร์เซนอลอ่า
อืม
นะครับ โอ้โหฟันยากเลยอันนี้
เอานะเอานะครับ
จากไพ่อาจากไพ่แล้วกันตัดตัดความรู้สึกออกไปเลยอ่ะ
เอาจากไพ่เลย เอาจากไพ่เลย
ความรู้สึกคนดูบอลบ่อยๆเนี่ยเขาจะเอ็นเอียงไปข้างอาร์เซนอลอยู่แล้ว
อ่า
ผมแต่ผมว่านั้นเนี้ยจากไพ่ที่มันสูสีกันแล้วก็ดวลกันด้วยแบบ ไพ่สองใบเนาะมันก็จะมีใบหนึ่งดูดูสวยใบหนึ่งก็เล่นสวย แต่ว่าเขาก็เหมือนเขาก็ได้อะไรกลับบ้าน มันดีทั้งคู่ฟันให้เสมอครับ
อ่า
อ่าสกอร์ประมาณไหนครับประมาณ
โอ้โหถ้าเอา
แต่คิดว่าจะคงมียิงนะอยู่
เอาตามไพ่
เอา
จากทรง
ตามไพ่
ถ้าเอาตามให้จริงผมให้สี่ประตูต่อสี่อ่ะ
สี่สี่
ไม่กลัวแหก
เออ
ถ้าถูกขึ้นมาดัง
สกอร์สูงสกอร์
เออ
แจ้งเกิดไปเลย
สูง
แจ้งเกิดสี่สี่เลยใช้ได้วะ
ยิงดุอ่ะโอ
ใช้ได้วะ
โอเคโอเคเออ
หมอก็ดุ
อ๋อก็ดู
กล้าทายอ่ะ
เออไปเอาตามไพ่ตามไพ่
เออ
ขอปี๊บด้วยนะพอเตะเสร็จ
เดี๋ยวเราเรา โอเค
โอเค
เราจะข้ามไปก่อนบ่าหรือว่าจะ
อ่ะคู่นี้ อ่ะคู่นี้ก็คือสี่สี่นะฝั่งนี้คือเท่าไหร่นะ
อ่ะ
อันนี้ผมสี่หนึ่งมันยังชนะอยู่
สี่หนึ่งโอเค พอจบคู่อาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับจริงๆเรามีคู่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้
นะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนเพราะเป็นคู่เอกเดี๋ยวเราไปที่คู่ Monday Night นะครับเป็นเชลซีกับนิวคาสเซิลนะครับเตะกันตีสาม คืนวันจันทร์ตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เตะที่บ้านเชลซีอ่านี่เดี๋ยวหมอเชษหมอเชษก่อนบ้างแล้วกัน
อ่ะ
อ่าเตะกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับของเชลซี เชลซีฟอร์มล่าสุดก็คือ เสมอ เบรนท์ฟอร์ดมา สองสอง นะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง
อืม อืมก็ซึ่งไปแพ้ลิเวอร์พูลที่
แพ้แพ้ลิเวอร์พูลใน ในคาราบาว ส่วนนิวคาสเซิลก็คือ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งไอ้นัดที่แพ้ก็คือแพ้อาร์เซนอล สี่หนึ่ง เลย แล้วล่าสุดชนะวูฟมานะ สามศูนย์ นะ อยู่อันดับแปดนะครับนิวคาสเซิลเชลซีอันดับสิบเอ็ดมา
ก็ไม่ห่างกันมากเนาะสองทีมนี้
ไม่ห่างไม่ห่างไม่ห่าง
คล้ายกันอย่างหนึ่งนะทีมเศรษฐีเหมือนกันนะสองทีมนี้
เอ
เชลซีเศรษฐีเก่านิวคาสเซิลเศรษฐีใหม่
อแต่ว่า เศรษฐีใหม่แต่ว่ายังยังไม่ค่อยใช้เงินไง
ยังอยู่ อ่ายังอยู่กลางๆตารางกันอยู่
เออยังกลัว กลัว financial
แฟร์แฟร์เพลย์
financial fair play โอเค
เพลอ่า
มา
อ่ะมาว่ากันในทางฝั่ง
อ่ามาอ่าฝั่งนู้นก่อน
เชลซี
เจ้าบ้านเชลซีนะครับสิงโตน้ำเงินคราม
พัง
จะได้ไพ่
โปเชตติโน่นะ
ผู้ใหญ่โกรธาสร้างเรื่องปัญหามีแต่ดุด่ากล่าวหาว่าเด็ก
เอ
อ่า
อ่าผู้ใหญ่อาจจะเป็นบอร์ดหรือเปล่าบอร์ดเริ่มบี้แล้ว
อนี่ไง ว่า
อ่า
ว่าเด็กไงเพราะว่าทีมมันเป็นทีมเด็กเด็กมันเยอะ
อ่าจริงจริง
อ่าดาวรุ่งนะครับ
เออใช่เป็นทีมดาวรุ่งไง
ก็อาจจะเป็นเกมที่เชลซีเนี่ย ทางพอชเนาะพอเชติโน่
อ่าพอช
นะครับอาจจะมีจังหวะแก้เกมมีจังหวะหัวร้อนมีจังหวะต้องปลุกกระตุ้นลูกทีมค่อนข้างเยอะ
อ่า
นะฮะแต่เลขไพ่นะครับมีหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าไม่ใช่เลขแย่เลขหนึ่งสี่แผนพอเชติโน่นัดนี้ผมว่าน่าจะวางมาเป๊ะๆเพื่อให้ลูกทีมเล่นตามนี้ถ้ามีอะไรหลุดกรอบอย่างนี้เนี่ยผมว่าเขาจะรีบแก้ทันที
อืม อืม อืม
นะฮะ เลขหนึ่งห้าเป็นเป็นไพ่อัคคีห้านะครับก็เป็นคู่มิตร
อืม
อ่าเป็นคู่มิตร
ใช่
มองว่าการวางแผนครั้งนี้ของเชลซีเนี่ยน่าจะส่งผลดีต่อเชลซี
อืม
ในฝั่งของเขานะครับ
โอเค
แล้วก็นิวคาสเซิล
ครับ
อืม
ป้างเข้าให้
ไม่แพ้กันเลย สตรีสดใสไร้ความขื่นขมมีสุขทุกอารมณ์ชื่นชมสมใจ
อือหือ
อืม
อืมไพเราะเพราะพริ้ง ถ้าอย่างนี้อ่ะอ่านว่าสไตล์การเล่นหรือว่าบรรยากาศในการเล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยจะไม่เครียดเข้าผู้เล่นฝั่งเชลซี
อืม
อาจจะเพราะกดดันเรื่องแฟนบอลด้วยอ่านิวคาสเซิลมาทีมเยือนเนี่ย
อ่า
ก็ผมเขาลุ้นอะไรอยู่นะยูโรป้าใช่ไหมฮะ
อ่าก็อยู่ที่แปดก็ยังพอได้ลุ้นอยู่
อ่า ก็อ่ายังยัง ยังอยู่ในโซนอยู่
ครับ
ก็คิดว่าความเครียดในการเล่นเนี่ยน่าจะน้อยกว่า
อืม
นะครับแล้วก็ อ่าพวกอารมณ์ผู้เล่น ผมว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะเป็นฝั่งที่ควบคุมอารมณ์ได้ได้ดีกว่าฝั่งเชลซี
อืม
อ่าอาจฝั่งเชลซีอาจจะมีปัญหาเรื่องใบเหลืองใบแดงก็ได้เพราะว่าผู้ใหญ่โกธาเนี่ย อาจจะบางทีโดน
อืม
บีบีมา
ทำโทษจากผู้ตัดสิน
อ่
อ่า
อ่าอาจจะทำให้เล่นยากขึ้นจนพอสต้องเปลี่ยนแผนอะไรบางอย่าง
า อ่า โดนไหมเชลซีโดนไหมเห็นนี้
มองว่า อ่ะฟันอย่างนี้แล้วกันเพราะว่านิวคาสเซิลไพ่ไม่แย่แล้วมีเลขสมผลเป็นเลขไพ่เป็นเลขเจ็ดกับเลขสี่นะ
อ่า
อ่า
ครับ แล้วก็เลขไพ่ข้างล่างเป็นศุกร์ หกศุกร์เลขหกกับสองก็คือเล่นสบายใจตาม
อ่า
อ่า
แผนได้ผลตามที่ต้องการ อันเนี้ย ก้ำกึ่งสองอย่างนิวคาสเซิลอาจจะ เฉือนชนะ
อ่า
อืม
กับ ถ้านิวคาสเซิล
มีแต้มกลับไปอย่างงี้เหรอ
ควรจะมีแต้มกลับบ้าน
อ่า
อืม
อ่า
แล้วไงเราฟันว่า
ฟันเลยฟันเลย
ถ้าให้เลือกนะครับอ่ะ มองว่า นิวคาสเซิลชนะ
อ่าเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
อ่า
ประมาณ
ผมให้ เดี๋ยวนะ สองหนึ่งแล้วกัน
อ่
อ่าเฉือน
อ่า
า
สองหนึ่ง
นะฮะฝั่งเชลซีน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างในรูปเกมการเล่นนะครับแล้วผมมองว่าอ่ะเขาอาจจะวาง shape มาดีแล้ว
อืม
อ่าแต่แบบมันไม่ไม่เป็นไปตามแผนนะ
โอเค
อ่าในขณะที่ฝั่งนิวคาสเซิลก็ชิลไปเลยได้ผลลัพธ์ที่ต้องการกลับบ้านไป
โอเคครับสองหนึ่งไปอาจารย์วิน
ได้ได้เวลาที่เราจะหักกันแล้วครับถึงเวลาอันสมควรแล้วผมมองฝั่งโปเชตติโน่เนี่ยตอนเนี้ยเชลซีเนี่ยมาด้วยเลขหก
เข้ามาครับเข้ามา
ก็คืออ่ะ ทีนี้พยายามที่จะทำให้ทีมมันกลับมาดี
อืม
โดยที่เลขที่มันชนกับวันกับเวลาเนี่ยมันได้ทั้งคู่มิตรและคู่ธาตุน้ำได้หกสี่บ้างหกสองบ้างซึ่งมันจะดูลื่นไหลขึ้นเพราะว่าหลังจากที่เขาแบบไปผิดหวังมาใช่ไหมก็กลับมาพยายามจะกระตุ้นให้ดีขึ้นคราวนี้พอมาดูฝั่งเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยของนิวคาสเซิลเนี่ย
อืม
มันมาเลขเลขแรกเลขหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีระเบียบมีการวางแผนที่ดีแล้ว
อืม
พอมาชนหนึ่งสี่โอเคแก้ปัญหาเก่งแน่นอนเหมือนเมื่อกี้ที่เราชนแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับพอเอ็ดดี้ฮาวไปเจอหนึ่งชนสอง มันเลยกลายเป็นมีความขัดแย้งกันเหมือนว่ามันอาจจะ มีปัญหาเรื่องของ นอกเตะนอกบ้านแล้วเจอเจอสิ่งที่ขัดเจอคนเชียร์หรือเจอกรรมการที่เอ็นเอียงหน่อยนึงแรงกดดันอ่าใช่ทำให้ผมมองว่า
แรงกดดัน
เชลซียังชนะได้ยังเฉือนเฉือนสองหนึ่งกลับ
อืม
อ้าวโห
อ
กัน
สกอร์เดียวกันแต่กลับ
สกอร์เดียว่กัน
า
ทาง
เออ
โอเค
ครับเออ
ท้าทายอ่ะ
อ่า <laughs> เชลซีสองโอเคอ่ะจบสามคู่นะครับเราย้อนกลับมาคู่คู่หลักของเรา
คู่เอกคู่เอก
คู่เอกของเราย้อนกลับมาคู่เอกของเรานะครับ ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เตะกันสี่ทุ่มสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทยนะครับเตะกันที่แอนฟิลด์ กรรมการไมเคิลโอลิเวอร์พูลด้วย
อ่า
อืม
มีมี
ห้านัด
มีมาเดินไปเกิดไหมผมมาเขียนใหม่
<laughs>
ชื่อเขาก็บอกแล้วไม่ต้องดูเลขหรอก
ไมเคิลโอลิเวอร์พูลอ่ะ แล้วก็ห้านัดหลังสุดลิเวอร์พูลก็คือชนะรวดนะ ชนะห้าเกมรวดล่าสุดชนะฟอเรสต์นาทีบาปเก้าสิบบวกเก้า
ฮะ
แมนซิตี้ก็ชนะสี่เสมอหนึ่งหลุดเสมอเชลซีหนึ่งเกมนะครับล่าสุดชนะแมนยูสามหนึ่ง มาใครก่อนอ่ะเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนมั้งอ่ะ
มา
อ่า
คู่บิ๊กแมตช์นะฮะ
บิ๊กแมทให้ให้ทางไพ่ก่อน
บิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์
ที่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลนะฮะอย่าอย่าปกติไม่ค่อยดูบอลอังกฤษอ่ะคือคือดูแหละแต่ไม่มีทีมเชียร์ปกติดูบอลเยอรมันก็เชียร์บาเยิร์นมิวนิกซึ่งนัดนี้ก็เอาจริงๆก็โค้ชเก่านะเป๊ป
เชียร์อะไรฮะ อ๋อ
กวาร์ดิโอล่า
อ่
อ่า
แล้วก็โค้ช
า
ใช่ใช่อ๋อมีมีความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์
ศัตรูเก่าเจอร์เก้นคล็อปสมัยก่อนคุมดอร์ทมุนด์
อืม
อ่าอ่า
คุ้นเคยกันอยู่นะครับ
เคยอยู่
อ่างั้นเออ
มองว่าน่าจะเป็นคู่ที่เรียกได้ว่าไฟแลบเพราะว่า มันก็เขาเป็นฟุตบอลที่เกมรุกทั้งคู่
ตอนนี้โหดสุดแล้วอ่ะเออ
อ่า แมตช์หยุดโลก
มาลิเวอร์พูลก่อนใช่ไหม
มา ฝั่งเจ้าบ้านครับผมลิเวอร์พูลเกมของเขาเกมนี้จะเป็นอย่างไรมา
ชาวบ้านลิเวอร์พูล
ลึกเลยลึกลึก
ดูกัน
อ่า
อืมค่อน ตอบเหมือนจะชัดนะนักกีฬานักสู้ได้เหรียญเชิดชูเป็นผู้ชนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เย้ เย้
สะใจทุก
โอ้ย
โอ
คน
โอ
อ่า
้ย
้ย
โหดจังวะ
มองว่าเกมนี้สู้ยิบตาแล้วก็
เฮ้ยดุดิฟ
เลขไพ่เป็นเลขห้าเจ็ดห้าเจ็ดเป็นเลขพลิกผันเลขปฏิวัติ
ห้าเจ็ด
อ่าอ๋อใช่ใช่ใช่
เลขกระทันหัน มองว่า
เหมือนต้องรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูไพ่ฝั่งแมนซิตี้ก่อนแล้วกันแต่
แต่ห้าเจ็ดอาจจะ feel แบบ
อ่า
แต่แต่ถ้าดูแค่นี้
รอชิงจังหวะต้องอดทนรอชิงจังหวะนิดนึง
ดี
อาจจะโดนกดโดนนำแล้วพลิก
เออโดนกดก่อนแล้วค่อยพลิก
หรือนาทีบาปจะมาอีกนัด
อืม
ไม่ยิงนาทีบุญเลยนะทีมนี้
เข้มเข้ม
อืม
นะฮะ ลาภะสองสามลาภะเป็นเลขสองนะครับสองสามก็มองว่าเกมนี้มันก็ไม่ได้ชนะแบบสบายใจอ่ะ
<laughs> อ่า
อ่าสองสามมันก็จะมีความ
อืม
มีความขัดแย้งนิดนึงอยู่
หวาดเสียว หวาดหวั่นความตื่นเต้น อ่ะ
หวือหวาหน่อยมันต้องหวือหวาหน่อยเกมนี้
มันแน่นอนสำหรับกองเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับแต่มาดูฝั่งแมน
แต่ขอดูเป๊ปหน่อยครับ
มาดูฝั่งแมนซิตี้
มือไม้สั่นมือไม้สั่นแล้ว
อืมนี่
อืม
ค่อยๆควัก
รู้เลยว่ามันสนุกโอ้โหแมนซิตี้ได้ไพ่ ระเบิดทำลายทุกสิ่งแหลกสลายมาลายพินาศพลั้งพลาดมิรู้ตัว
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
มีโอกาสแล้วนะลิเวอร์พูล
ทำไมพวกเราดูทำไมพวกเราอารมณ์
เฮ้ยเฮ้ยทำไม
อ่ะ
ดีจัง
ชัดวะ
เลขไพ่เป็นหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะอย่างอาจารย์วินว่าเมื่อกี้
หนึ่งสองก็คือความขัดแย้งนะครับ
อ่าเกิดความขัดแย้งแล้วก็
เดอะบอยต่อยกับฮาแลนด์อย่างนี้เหรอ
ด้วยเน็ต
ไม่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 มี
ไม่แน่นะ
ไม่มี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 
ทะเลาะกับกรรมการมากกว่าดูจากทรงหนึ่งหนึ่ง
แต่เขาสนิทกันนะคู่นี้
เออสนิทสนิทกันสนิทกัน
หนึ่งคือกรรมการนะ
ถ้าต่อยกันจะอ่าแสดงว่าเรื่องไม่คาดคิดมันเกิด
เออไม่ได้
ถ้าถึงขนาดนั้นก็ยอมเลย
เอ้ยโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะแต่ด้วยไพ่ใบนี้อ่ะครับมันเป็นเลขหนึ่งสองแล้วอัคคีหนึ่งคือเลขหนึ่งสามหนึ่งสามรู้อยู่แล้วมันเป็นเลขอุบัติเหตุเลขเหตุการณ์แบบ
อ่าใช่ใช่ นี่
ปุบปับกระทันหัน
จะบอกว่ามันตรงกับผมนะครับเลขนี้เนี่ยตรงกัน
เฮ้ยเหมือนเลยเหรอ
อ้าวเลขทางเดียวกันแล้วสมแล้วที่ใส่เสื้อมาเหมือนกัน
เออเหมือนกันเลย <laughs>
อ่ะ มองว่าแมนซิตี้ก็คงเขามีมาตรฐานแหละเพราะเลขเลขหนึ่งมันก็มีอยู่นะ
อ่า
อ่า
ครับด้วยความโดดเด่นของโค้ชด้วยรูปแบบการเล่นใดๆก็ตามแต่มองว่าเกมนี้จะเกิดสิ่งผิดพลาดขึ้น
อืม
อ่า
อ่า
ชนิดที่ว่า ทำให้ถึงแพ้
อืม
ประกอบกับฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย ได้เนี่ยนักกีฬานักสู้ได้เหรียญเชิดชูเป็นผู้ชนะสะใจทุกคนเนี่ยไพ่สองใบนี้ยังไงก็ต้องทายว่าลิเวอร์พูลชนะแน่นอน
อ่า
ใช่
แต่
นะฮะ ไม่มีแต่ด้วยแต่ว่าอ่ะให้แต่นิดนึง
โอ้
แมนซิตี้น่าจะทำได้ดีกว่าในมาตรฐานโดยรวมนะฮะแต่ระเบิดทำลายทุกสิ่งหลายๆมาลายพินาศครั้งพลาดมีด้วยตัวก็คือเป็นจังหวะปุ๊บ
อืม อืม
พลิกกลับ
อ่าจะมีความผิดพลาดกองหลังกองหลังโกอะไรอย่างนี้เป็นไม่ได้
ชั่วพริบตา อ่า นั่นแหละแล้วประกอบกับเลขห้าเจ็ดซึ่งเป็นเลขปฏิวัติ
อืม
อ่า
อืม
กับพลิกเลขพลิกเกม เป็นผู้ชนะสะใจทุกคนมองว่าแฟนหงเกมนี้สะใจแน่นอนครับ
อืม เท่าไหร่
ดุเดือดมาก
ลิเวอร์พูลชนะ
เท่าไหร่
ดุเดือดมาก
ผมให้สามประตูต่อหนึ่ง
สามหนึ่ง
โอ้ยเยอะด้วย
อ่ะ ไม่กลัวแหก
มาจานวินมาไง
อ่ามาฝั่งผมบ้างอันนี้เริ่มเริ่มมันจะบอกว่าฝั่งแมนซิตี้ที่เมื่อกี้ของฝั่งนั้นดูเจอเลขเดียวกันก็คือแมนซิตี้ของเป๊ปจะเป็นเลขหนึ่ง คือเป็นคนเจ้าระเบียบมีแบบการวางแผนที่สูงมากนะครับพอมาชนกับวันน่ะมันกลายเป็น หนึ่งสาม ผมเลยอ่านฝั่งแมนซีก่อนว่ามันจะเกิดเหตุไม่คาดฝันอุบัติเหตุอะไรบางอย่างอย่างเช่น
อืม
มีคนเจ็บจากเกมเร็วอ่ะสมมติต้นเกมปุ๊บมีคนเจ็บเลยต้องมีการเปลี่ยนตัวต้องมีการเปลี่ยนแผนแต่พอมาดูต่ออีกระยะหนึ่งมันกลายเป็นว่ามันได้หนึ่งกับหกก็คือเรียกว่าเลขสมดุลเลขคู่สมพล คราวนี้เป๊ปยังแก้ปัญหาได้ ก็เลยอันนี้เก็บไว้ในใจก่อนแต่พอมาดูฝั่งคล็อปบ้างคล็อปเป็นเลขเลขเก้าด้วยพื้นฐานคล็อปคือคนที่วกวนมีความซับซ้อนในความคิดมีแผนเยอะมากนะครับ ชนกับวันเนี่ยมันเป็นเก้าสามคือสู้ยิบตาแน่นอนเหมือนเป็นแบบ
อืม
fighter เลยตำรวจทหารนักกีฬาต้องชนะ
อ่าผู้ชนะคำว่าชนะมาอีกแล้ว
เพราะว่า ผู้ชนะต้องมาอีกแล้ว
อ่า
แล้วก็แต่ว่าติดปัญหาของคล็อปคือตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีคนเจ็บเยอะพอเก้ามาชนกับเวลามันเป็นเก้าหกปุ๊บมันคือการ rotate ก็คือหมุนเวียนละเก้าหกหกเก้าหมุนไปหมุนมาก็คือป๊อปอ่าคล็อปจะต้องใช้เด็กอยู่แน่นอน
ไม่แน่นะตัวสำรองตัวที่เปลี่ยนหมุนลงมาเนี่ยอาจจะทีเด็ด
อาจจะ ได้แล้วครับอย่างนั้นอ่ะแต่พอดูน้ำหนักทั้งหมดที่ผมอ่านและประเมินนะครับ
อ่า
ผมยังว่า มีมีแต้มทั้งคู่อ่ะเสมอ
อ๋อ
อ่า
จะให้เสมอหนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่ง
คือยังมีอ่ะ
ไม่สุดโต่งนะ
คือเฮ้ยผมอ่านตามเลข
อ่านตามเลขอ่านตามเลข
ตาม balance ตาม balance
โอเคอันนี้หนึ่งหนึ่ง
นะใช่
โอเคครับ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งโอเคเราครบสี่คู่แล้วนะ
อ่า
อ่าครับ
สรุปผลเหมือนเดิมนะครับสรุปผลตอนท้ายคู่แรกแมนยูกับเอเวอร์ตัน เชษ
คุณจำได้ไหมครับ
แมนยูกับเอเวอร์ตัน
ผมจดไว้ให้
ขอบคุณครับ
<laughs>
<laughs> เก็บให้เข้ากองกันเลยหมดแล้ว
ยังไง
รอบคอบ
ข้างล่างข้างล่าง
อ่ะแมนยูครับ
เชษ ชนะ
เอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่ง
สองหนึ่งอาจารย์วิน
ผมผมให้สองศูนย์ครับ
สองศูนย์
อ่า
แมนยูชนะได้
ผม ผม มีคาดการณ์สกอร์เหมือนกันเออผมว่าแมนยู
ว่าอ่า
ชนะได้ ชนะได้สามหนึ่งผมให้สามหนึ่ง
ทางเดียวกัน อ่าสกอร์มาตรฐาน
ทางเดียวกันหมด
โอเคท
โอีเค
นี้คู่ที่สองครับ
อ่าจดไว้ทุกคู่หรือเปล่าเนี่ย
อ่า ทุกคู่ทุกคู่ผม
อาร์เซนอล
ขอบคุณ
รอบคอบ
อาร์เซนอลเบรนท์ฟอร์ดโอเคเชษ
อ่าปันแบบมโหฬารเลยครับเสมอกันสี่ประตูต่อสี่
สี่สี่
สกอร์สูงมาก
สูง
วิน
ขอผม สี่หนึ่งครับนอนยังชนะอยู่สบายๆแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดยังยิงได้
เอ่อ ผมคิดว่า เดี๋ยวก่อนนะผมดูตัวเบรนท์ฟอร์ดนิดนึงผมผมคุ้นๆ
วันนี้เราตรงตรงกันเลยนะเราหลักสี่
อ่า
หลักสี่
อ่าโอเค
มาทั้งคู่
ผม
ไปนิดนึงออกดอนเมืองนะ
พอแล้ว
ผม
ถอยมาหน่อย
คาดการณ์ว่าอาร์เซนอลชนะจริงแต่ว่าผมว่าโทนี่ยิงได้ อีวานโทนี่ต้องยิงได้
นึกว่าโทนี่ลากแก่นนะฮะ
อาจารย์อีวานโทนี่ต้องยิงได้เพราะฉะนั้นเดาว่าอาร์เซนอลชนะ สี่สอง
อืมก็มีสี่ทุกคนเออ
โอ้โหสี่ทุกคน
เออ สี่สอง โอเค
อ่ะงั้นเราข้ามไปเชลซีนิวก่อน
เชลซีนิวคาสเซิล
เชลซีนิวของ
เดี๋ยวทีมหนึ่งแบมาหน่อยสิ
นี่นี่ของคุณอยู่นี่
อ่ะมองว่าทีมเยือนเก็บชัยชนะได้ครับนิวคาสเซิลชนะสองประตูต่อหนึ่ง
ผมขอหักกลับครับ
หนึ่งประตูต่อสอง
สอง <laughs> เชลซีชนะสองหนึ่งบ้านเชลซี
โอเค
นิวแพ้แน่นอน
ผมคาดการณ์ ผมบอกเลยว่านิวคาสเซิลชนะ สามหนึ่ง
นั่นแน่
นี่
ทุกคนจะหักกับผมครับ
ผมผมรู้สึกว่านิวคาสเซิลน่าจะ
เห็นตรงกันนะรอดู
น่าจะดีน่าจะดีโอเค
ผมว่าเชลซีกลับมาได้
ทีนี้อ่ะคู่สุดท้ายครับ
ลิเวอร์แมนซีครับ
ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ อ่ะเชษ
อ่ะ หงแดงครับชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งแบบ
ขอก่อยขอก่อยอีกรอบนึงได้
อืม
แบบแบบแบบเล้าใจบีบหัวใจ
ไหม แบบ
แล้ว
เออ
แฟนบอล
ใจแล้วใจ
เข้าใจอ่ะ
อ่า
ผมยังให้เสมอกันอยู่ครับ ก็คือแบ่งแต้มอ่าแบบเกมสมานฉันท์หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง โอเค ผมมองว่าขอขออธิบายขอเหล่านิดนึง
อ่า
คือถ้าเกิดว่าเล่นที่เอติฮัดเนี่ย รู้สึกว่า ยากเหนื่อยอาจจะเสมอหรืออาจจะแพ้แต่พอมาเล่นที่แอนฟิลด์เนี่ยต่อให้ตัวไม่พร้อม ซาร่าอาจจะไม่รู้อาจจะยังไม่ฟิตอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่แต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะชนะ ให้สกอร์ที่ สามสอง
อ๋อเฉือนเฉือนดุเฉือนดุ
เออผมให้ลิเวอร์พูลชนะสามสอง แบบสุดมัน
นั่นแหละก็
นาทีบาปเหมือนเดิม
ขึ้นชื่ออยู่แล้วบรรยากาศแอนฟิลด์นะครับ
เออแน่นอนโอเค
This is Anfield นะครับรอดูกัน
รอดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ สรุปผลตามนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมี ถ้าเกิดว่าผลออกมายังไงเดี๋ยวอาจจะมี react ตอนหลังจากสกอร์ออกของจริงแล้วอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืม
ปี๊บปี๊บ
ติดตามติดตามกันได้นะครับ
สี่สวิต
HoroScore HoroScore นะครับ on ทุกวันเราอัดวันพุธ on วันพฤหัสนะครับประมาณช่วงเย็นๆหกโมงเย็นนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับครับ ได้ครับ
Subscribe ด้วยนะครับ อย่าเอาทัวร์มาลงกันแค่นั้นก็พอวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมครับขอบคุณมากๆไปก่อนสวัสดีคร
ครับเดี๋ยว ครับคั
สวัสดี
บ
รับ
ครับ